ข่าวดีที่2บ่อกักโรคของเรามันจะว่าง แต่ว่ามันจะไม่ว่าง อ่ะงงผู้ชมงงผมยังงงเลย เดี๋ยวผมอินเสิร์ตคลิปลงไปให้ดูกันนะครับ คือ ไปลูก ไปบ่อปูนกันเลย ลงไปซะดีๆ สวัสดีครับ YouTube พบกับคุณพ่อจอยนะครับ วันนี้มีค่ะ
A few moments later.
โอเค ลืมใส่แว่นแล้ว จำหน้าตัวเองไม่ได้ผู้ชม <laughs> โคตรไม่ชิน วันนี้มีข่าวดี2เรื่องด้วยกัน ไม่รู้ว่าเป็นข่าวดี2เรื่องได้หรือเปล่านะผู้ชมเดี๋ยวลองฟังกันดูแล้วบอกผมหน่อยว่าเป็นข่าวดีหรือเปล่านะครับ หนึ่งก็คือ ปลาคาร์ฟที่ขึ้นจากบ่อดินนะครับเซตเมื่อ 14-15 วันที่แล้วนะครับ4ตัว น้องครบกำหนด ปลดกักโรคแล้วนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะ ย้าย น้องไปไว้ที่บ่อปูน ข่าวดีที่2บ่อกักโรคของเรามันจะว่าง แต่ว่ามันจะไม่ว่าง อ่ะงงผู้ชมงงผมยังงงเลย คือเดี๋ยวความตั้งใจก็คือเดี๋ยวเราจะ ปลดกัก ปลา4ตัวนี้แล้วเราจะไปเอาปลา ขึ้นจากบ่อดินใหม่ แล้วก็เอามากักโรคกันต่อเพื่อให้ผู้ชมได้ชมกันนะครับ แต่ว่าผมของดก่อน เพราะว่า แจ้งข่าวผู้ชมนะครับ พี่เจมส์จะได้ปลาคาร์ฟมาเพิ่ม100ตัว คือยังไม่เห็นปลานะผู้ชม แต่ว่า เดี๋ยววันที่ลงคลิปคิดว่าน่าจะได้เห็นน้องละเดี๋ยวผมอินเสิร์ตคลิปลงไปให้ดูกันนะครับ คือ มี FC ใจดีนะครับ ส่งปลามาให้พี่เจมส์เลี้ยง ให้เอามาลงบ่อดิน100ตัว เดี๋ยววันนี้เรามาย้ายน้องๆ4ตัว ไปลงบ่อปูนกันนะครับ แล้วก็เตรียมพื้นที่ไว้สำหรับน้องๆอีก100ตัว ที่จะตามมาเนาะ ลุยกันเลยจ้า go นี่คือบ่อกักโรคที่ผมกับพี่เจมส์ใช้อยู่เป็นประจำนะครับ เป็นวงบ่อซีเมนต์ราคาซื้อมาตอนนั้น150 บาท ใช้คู่กับถังกรองนอกทำเองนะครับ ราคา10 กว่าบาท แล้วก็มีปั๊มน้ำตัวเล็กราคา100 กว่าบาทนะครับ ที่พิเศษก็คือผมใช้ ปั๊มออกตัวเล็กครับควบคู่กันไปด้วยนะครับ ในเคสนี้เพราะว่าน้อง4ตัว ใช้ปริมาณออกซิเจนที่ค่อนข้างจะ เยอะใช้ได้อยู่ แล้วก็ เป็นการเผื่ออุบัติเหตุด้วยครับเผื่อแบบมีสายยางหลุดอะไรอย่างเงี้ยน้องๆก็จะยังมีออกซิเจนใช้อยู่นะครับ พี่เจมไปโรงเรียนนะครับผู้ชมดังนั้นมุมกล้องที่ผู้ชมเห็นเนี่ย จะเป็นมุมกล้องที่ผม วางกล้องฝากกล้องไว้กับขาตั้งนะครับ แล้วก็ ถ่ายด้นสดเลยนะครับ ถ้าเกิดภาพออกมาไม่สวยก็ต้องขออภัยด้วยนะผู้ชมนะ
Okay.
4ตัวนี้ผมกักโรคไป15วันนะครับแล้วก็ทำการ ใส่ยาฆ่าปรสิตไปแล้วด้วยนะครับ กันเหนียวไว้ก่อนผู้ชม สวิงที่ใช้ก็สวิงเทพเหมือนเดิมครับผู้ชม เป็นสวิงเทพที่ขโมยจากบ้านยายมานะครับ <laughs> ที่บ้านผมจะใช้อะไรที่แบบง่ายๆบ้านๆแบบนี้แหละครับ น้องตัวที่2ครับ เดี๋ยวค่อยรีวิวกันทีเดียวแล้วกันเนาะตอนนี้ตักก่อนนะครับผู้ชม คลิปนี้ถ้าเกิดยืดเยื้อนิดนึงต้องขออภัยด้วยนะครับ ไม่มีตากล้องนะผู้ชม <laughs> มาเจ้าทั้งสองมาได้แล้ว มาดูกันที่มุมนี้นะครับผู้ชมเดี๋ยวผมจะให้ดูเรียงตัวเลยเนาะ ปลาตัวนี้ปลาไม่ใช่ปลาตัวนี้ปลาเซตนี้เป็นปลาที่เอาขึ้นจากบ่อดินมานะครับ เมื่อ15วันที่แล้วนะครับเดี๋ยวดูให้ดูน้องอีกทีหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นปลาลูกนอกที่คุณโจ๊กนะครับ FC จากภูเก็ต ส่งมาให้นะครับ ส่วนตัวนี้เป็นปลาไทยครับพี่เจมส์ซื้อมาตัวละ55บาทครับตอนนั้นตัวยังไม่โตหรอกผู้ชม ก็เอาไปขึ้นจากบ่อดินมาก็หุ่นก็เท่าที่เห็นนะครับพอได้อยู่ นะครับหน้าตาน้องนะ ต่อไปเป็นปลาคาร์ฟจักรพรรดิครับเป็นตัวที่รอบที่แล้วมีปัญหานะก็คือ หางน้องหักนะผู้ชม ผู้ชมสังเกตดูตอนนี้หางน้องเริ่มมีแบบ งอกขึ้นมาเพิ่มแล้วนิดหน่อยนะครับไม่มีแผลแล้วนะผู้ชมงอกเพิ่มขึ้นมาเยอะแล้วนะครับ ตัวต่อไปเป็นน้องที่ซื้อมาในราคา12บาทนะครับซื้อมาตัวเล็กๆเลยผู้ชม12บาทพี่เจมส์ซื้อมานะครับเอาไปลงบ่อดินก็ ถือว่าใช้ได้เหมือนกันนะครับ ผมจะขนย้ายน้องโดยวิธีใช้ถุงพลาสติกนะครับ เพื่อที่ตอนที่เราเอาไปเนี่ยจะได้ง่ายเพราะว่าผมไม่มีคนช่วยเนาะแล้วก็อย่างหนึ่งตอนที่เราแช่เพื่อปรับอุณหภูมิน้ำนะครับเราจะแช่ได้ง่ายกว่าเพราะว่าเป็นถุงเนาะถุงมันบางฉะนั้นเราก็ สามารถปรับอุณหภูมิน้ำได้เร็วครับ เอาสักถุงละ2ตัวแล้วกันผู้ชม ใส่น้ำเพิ่มไปนิดนึง เนี่ยครับน้องตัวนี้ ลูกนอกครับ ใส่น้ำเพิ่มไปอีกหน่อยแล้วกันนะครับน้ำค่อนข้างน้อย ในขั้นตอนของการมัดเนี่ย เวลาเราใช้ยางนะผู้ชมถ้าเป็นยางหนังยางหนังสติ๊กเส้นเล็กๆนะครับ ให้เรา ซ้อนยางก่อนนะผู้ชมเพื่อที่แบบ เวลาเราดึงไปถือไปหรือล้างเขาเรียกว่าอะไรถึงนะครับ ยางจะได้ไม่ขาดนะครับวิธีการก็เอายางสองเส้นนะครับมา พันกันแบบนี้นะครับ พัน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 ไว้นะครับแล้วค่อยมัด พี่เจมส์เขาบอกผมไว้ตั้งแต่ตอนเขายังไม่อายุ15เขาบอกว่าเขาอยากไปทำงานไม่ใช่ไปทำงานไปฝึกงานที่ฟาร์มปลา ต่างจังหวัดแล้วก็คือเจมไม่เอาค่าแรงก็ได้ครับเจมอยากไปฝึก ว่าตักปลายังไงแพ็คปลายังไงมัดถุงยังไงใส่ออกซิเจนยังไงอย่างเงี้ย คือเขาก็ อย่าฝากน้องไว้ก่อนนะครับ เขาก็อยากเป็นไงครับแต่ว่าเราเนี่ยด้วยความที่เราเป็นพ่อเราก็ห่วงลูกเนี่ยเขายังเด็กอยู่ในสายตาของเรานะ14 ปีก็เลย ยังไม่ได้ให้น้องเจมไปนะครับ เดี๋ยวรอเขาพร้อมกว่านี้ก่อนนะครับถึงจะให้น้องไป ฝึกงานไปเรียนรู้งาน มาเข้าถุงได้แล้วเจ้าตัวเล็ก จักรพรรดิ แล้วก็ มาโอเคครบ2นะครับ เหมือนน้ำจะเยอะไปหน่อยอ่ะผู้ชมยกไม่ไหวอ่ะหนักอย่างเงี้ย เดี๋ยวเทน้ำออกนิดนึงนะครับเรียบร้อยครับ เทน้ำออกปลาออกด้วยแล้วเดี๋ยวตักใหม่ก็ได้ผู้ชม เข้ามาเข้ามา เราพับถุงนิดนึงก่อนครับ แล้วค่อย จับจุ่มใส่กันแบบนี้ครับภาษาอีสานเอิญจับจุ่มใส่กันครับยางเป็นยางเส้นค่อนข้างใหญ่ก็เลยไม่ได้ซ้อนนะครับผู้ชมยางเส้นนี้แบบหนาปึกเลยครับ คลิปนี้อาจจะยืดเยื้อหน่อยนะผู้ชมนะ ดูกันไปเพลินๆนะครับผม ใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe ช่องก็ รบกวนฮะกด Sub กด แจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เวลาผมลงคลิปผู้ชมจะได้เห็นกันเนาะ ไปลูก ไปบ่อปูนกันเลย ลงไปซะดีๆ 1 2 การที่เราแช่น้องไว้ทั้งถุงแบบนี้นะครับก็คือการปรับอุณหภูมิน้ำก็คือให้น้ำในถุงกับ น้ำในบ่อนะครับมีอุณหภูมิที่เท่ากันเราจะแช่ไปทั้งถุงแหละแบบนี้นะครับประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ ถ้าเกิดเราไม่แช่ไม่ปรับอุณหภูมิก่อนเราเอาน้องลงบ่อไปเลยนะครับน้องจะมีอาการน็อกได้นะครับ วันนี้ก็ดูน้องไว้ก่อน แล้วก็น้ำในกระมังที่ผู้ชมเห็นตอนแรกนะครับผมเอาน้ำในบ่อนะครับผสมไปด้วยแล้วนะครับเพื่อไม่ให้น้องน็อกนะครับเพื่อให้น้องชินกับน้ำ เดี๋ยวอีกครึ่งชั่วโมงมาดูกันใหม่ละกันผู้ชม ครึ่งชั่วโมงผ่านไปครับเดี๋ยวเราจะทำการ แกะถุงแล้วนะครับ เวลาผมปล่อยปลาผมจะพยายามให้น้องว่ายออกเองนะผู้ชมเดี๋ยวลองดูก่อนว่าน้องจะยอมว่ายออกเองไหมนะครับ ตัวบนเป็นน้องปลา55 บาทนะครับปลาไทยที่เจมส์ซื้อมาแล้วตัวล่างเป็นปลาลูกนอกนะครับคุณโจ๊กส่งมาให้นะครับ ดูซิว่าน้องจะออกไหมนะครับ ไป ออกไหมเด็กๆไปเลยไปเลย ไปสิจ๊ะ ไปสิจ๊ะ ไป เรียบร้อยครับแซงครับมีการแซงกันเกิดขึ้น <laughs> ตัวใจออกก่อนไม่ออกตัวอยู่ข้างหลังออกไปก่อนแล้วนะครับ สงสัยต้องช่วย ไปลูกไปไปอยู่บ่อที่เคยอยู่นะลูกนะ ตัวเล็ก เฮ้ยไม่ใช่ตัวเล็กแล้วสิตัวกลางๆแล้วเนาะ30 กว่าเซนเนี่ย35 เซนนะครับไซส์โดยประมาณนะครับ ถ้าเกิดผู้ชมยังไม่ได้ดูคลิปวันที่เอา น้องๆขึ้นจากบ่อดินก็ไปดูย้อนหลังก็ได้นะครับ กดที่มุมบนขวาก็ได้ผู้ชมหรือจะกดที่คอมเมนต์ก็ได้นะครับ ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ เรามาแกะถุงที่2กันเลยครับ ใส่น้ำลงไปผสมนิดหน่อยนะครับแล้วก็ ยกโชว์ หนักมากเลยครับตรงนี้ใส่น้ำเยอะไปหน่อยนะครับ ตัวบน12 บาทครับตัวล่าง50 บาท เอาไปลงบ่อดินก็ได้เรื่องเหมือนกันผู้ชมถือว่าใช้ได้เหมือนกันครับ ปลาถูกๆก็ โตได้เหมือนกันนะครับ แค่เริ่มโตแหละผู้ชมยังไม่ได้เรียกว่าโตหรอกเท่านี้นะครับไปน้องลงไป เนี่ยผู้ชมดูสิปลา12เรียบร้อยครับ <laughs> ถ่ายไม่ทันเลย น้อง ออกจากถุงไปมุมนี้ซะแล้วนะครับแน่นอนครับผู้ชม การที่เราเอาปลาใหม่ลงไปแบบนี้นะครับ ทั้งปลาใหม่และปลาเก่าเขาจะมีการตื่นตกใจนะครับดังนั้นเดี๋ยวผมขอตัดภาพแล้วกันตัดภาพไปตอนที่ น้องคุ้นกับบ่อแล้วนะครับน่าเดาว่าน่าจะช่วงบ่ายนี้แหละนะครับ เป็นอย่างที่คิดครับน้องๆใช้เวลาไม่นานก็สามารถเข้าใกล้คนได้มากๆแล้วนะครับเนี่ยฮะ ไม่ถึงขนาดว่าจะจับตัวได้นะครับแต่ว่าก็ถือว่าคุ้นได้ดีเร็วดีเลยนะครับ ช่วงแรกนะครับผู้ชมอย่าเพิ่งให้อาหารน้องๆนะครับเอาปลาลงใหม่ให้น้องงดอาหารก่อนสักวันหนึ่งหรือ2วันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผู้ชมดูคลิปนี้นะครับ คลิปนี้เป็น น้องปลาที่เอาลงไปบ่อดินนะครับเอาลงบ่อดินได้ไม่นานครับแล้วก็ ตักได้น้องขึ้นมาก็เลยถ่ายคลิปเก็บไว้แล้วก็ไม่ได้เอาน้องมากักโรคนะครับก็ปล่อยน้องลงไปในบ่อดินเหมือนเดิมเพราะว่าอยากให้น้องโตมากกว่านี้อีกแต่กลายเป็นว่าตอนนี้รู้สึกคิดถึงน้องแล้วครับอยากให้น้องขึ้นมาแล้วอยากเห็นน้องแล้วว่าน้องจะโตได้ขนาดไหนนะครับแต่ว่าก็ ไม่เป็นไรครับผู้ชมเดี๋ยวกักโรคปลาแก๊ง100ตัวเสร็จก่อนเมื่อไหร่นะครับค่อยว่ากัน โอเคปรับอารมณ์แป๊บหนึ่งผู้ชมคือเมื่อกี้ผมถ่ายคลิปลา ของบ่อปลาคาร์ฟนี่แหละของที่เอาน้อง4ตัวไปลง บ่อนี้นะครับเมื่อสักครู่นี้แหละแล้วคราวนี้ กลายเป็นว่าผมออกทะเล พูดในเรื่องที่ไม่เกี่ยวกับปลาซะงั้นก็เลยเดี๋ยวเทค ถ่ายใหม่ถ้าเกิดผู้ชมอยากรู้ว่าผมพูดอะไรไปบ้างเดี๋ยวผมตัดแล้วก็ เอาลงเป็นคลิป ให้ชมกันแล้วกันคงไม่ได้มีอะไรเนื้อหาสาระอะไรนะผู้ชมนะ เหมือนฟังพ่อจอยบ่นอะ มาว่าเรื่องของคลิปนี้ถ้าเกิดผู้ชมชอบคลิปบ้านๆแนวคิดบ้านๆแบบนี้นะครับก็อย่าลืม กดไลค์แล้วก็กดซับช่องให้ด้วยนะจ๊ะกดแจ้งเตือนด้วยผู้ชมเวลากดแจ้งเตือนไว้ถ้าเกิดผมลงคลิปผู้ชมก็จะได้เห็น ทันทีนะครับว่าผมลงขอบคุณที่ช่วยกัน คอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ แค่ผู้ชมคอมเมนต์มาผมก็ดีใจละพิมพ์อะไรผมก็ดีใจหมดอ่ะมันคือการแสดงออกว่าผู้ชม ดูคลิปผมมีคนดูผมดีใจ มีคน ทักทายผมดีใจมีคน พิมพ์คำถามมาผมดีใจดีใจหมดแหละคลิปในช่องก็เดี๋ยวผมทยอยลงไปนะครับ จะมีคลิปที่ ถ่ายไปแล้วเมื่อวานนะครับเป็นคลิป ปลาหางนกยูงเกรด มี คลิปที่จะตามมาอีกนะครับ มีปลาคาร์ฟ100ตัว ที่ของจะมาถึง วันพรุ่งนี้ แต่ว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดวันที่ลงคลิปแล้วก็คือของน่าจะมาแล้วแหละผู้ชมน่าจะได้เห็นกันไปแล้วมั้งนะ วันนี้ไม่รู้แต่วันที่ถ่ายเนี่ยก็คือของเนี่ยน้องปลายังไม่มานะครับ ก็เดี๋ยวมีคอนเทนต์เกี่ยวกับปลาให้ดูกันเรื่อยๆครับ ถ้าเกิดชอบ คลิปบ้านๆแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามช่องให้ด้วยนะจ๊ะ สำหรับช่องน้องใหม่ ขวัญใจแม่ไม้เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีเด้อ เด้อจะเด้อบ๊ายบาย